มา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 เข้าเข้าวงเลยมามามาไป ดีๆนะทุกคน
มึงโฟกัสอุ้มศพดีๆนะเว้ยมึงโฟกัสแบบมึงอุ้มให้ไวกว่ามันอ่ะ
ไอในวงไฟอะพอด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 พอมึงคอยคอยเตือนสติเพื่อนนะบอกว่าดึงศพอุ้มเพื่อนชุบเพื่อนแบบดึงศพดึงศพอะไรคอคอคอคำลูบลูบลูบคำพวกนี้เลยแบบเตือนสติเพื่อนเข้าปะ
ได้ได้ได้ครับ
ไอเปียกไอเปียกไอเปียกของมึงด้วยนะเปียกเปียกมันด่าเรานะเว้ยทุกคนทุกคนโอเคปะ
ด่า
ขึ้นมาขึ้นมา
มันด่าเราเมา
ชุบเพื่อนไวๆนะชุบเพื่อนไวๆนะชนเลยชนชนได้ชนได้เลยชนได้ชนเลยชนได้ชนเลยชนเลยชนกลางชนกลางชนกลางเดียว
แค่กลาง
ชนกลางชนเลยชนเลยชนเลย
ชนชนโอ้โห
เพื่อนดึงเพื่อนฮัลโหลแต่มันเพื่อนแต่มัน
มึงมึงมาต่อไปเยอะมาต่อไปเยอะมาต่อไปเยอะมาต่อไปอีกมาต่อไปเยอะมึง
กลางซ้ายหลังปะซ้ายหลังกลางซ้ายหลังกลางซ้ายหลัง
ตายมึงต่อไปเลย
ทำศพดิมึงทำศพดิ
ริวอยู่นะ ริวอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ศพมาศพมาศพมาเอาเอาศพมาอีกเอาศพมาอีกเอาศพมา
ดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ดึงศพดึงศพ
ตายเยอะดึงอีกดึงอีกดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาอีกมันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะดึงมาอีก
เฮ้ยมึงขึ้นไปเล่นอย่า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 กักเยอะเอาแค่คนกักเอาแค่คนกัก
ไฟกลางไฟกลางไฟ
เดี๋ยวดิ
คนที่เหลือคนที่เหลือไปกลางไฟคนที่เหลือกลับไปกลางไฟมึงไว้ใจหลังบ้านไว้ใจหลังบ้านฟังกู
หน้าโฮมโปรมีศพหน้าโฮม
ไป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 
ศพได้ดีมา
เอาศพเอาศพหน้าโฮมโปรมีศพมัน
มาหลังบ้านดิทะลุมาหลังบ้านดิทะลุมาหลังบ้านดิหลังบ้านมัน
มันทะลุมามันทะลุมา
คุยกันดิคุยกัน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 
ปิดคมคมดิปิดคม
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดได้แล้ว
ถอยให้กูเล่น
เปลี่ยนมีด
ยัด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 เลยยัดเลยมึงยัดเลยมึงยัดเลยมึงยัดยัดเลยเออยัดเลยดึงศพ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนีไปไหนวะไอ้เหี้ยกระจอกจัดเลยคุย กระจอกจัด
มัน
ไหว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 หลังบ้านเราไหว ตรงตรงบ้านมันไหวแล้วนะตรงบ้านมันเคลียร์ตรงบ้านมันเคลียร์เหลือเหลือตรงกลางเหลือ
มึงมึงมึงรอค่ายตัวตัวตัวที่เอาไปที่ศพอ่ะมันมันมีวิ่งวิ่งวิ่งสองสามตัว
คุยกันคุยกันหน่อย
ไอสัตว์มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนไอสัตว์มึงหนีไปไหน มึงหนีไปไหนน้อง เอาดิมึงยัดดิมึงยัดดิไหมเอาดิ
มึงเอาศพมันออกมา
ไปออกเปล่า
ฮีโร่เหรอมึงไอสัตว์ อันนี้โอเวอร์หรืออะไร
ฟังเฮ้ยฟังกู
ไหวไหวไหวไหม
สามคน
มาตีไม่ออก
ฟังฟัง
รู้มามันรู้มาเลยเฮีย
เฮ้ยนิ่มๆอยู่แล้ว
ใจเย็น
ๆพอแล้วพอแล้ว
ก็กากเลยเนี่ยแต่ตัวควายกันโคตรกากเลยเฮียโคตรกากเลย
ยัดยัดยัด
มันจะแพ้แล้วมันจะแพ้แล้ว
มันจะแพ้แล้ว
คนละเทียเลยเฮีย
ควายโคตร
คนละเทียคนละเทียไอ้สัตว์
ขยายไปไอ้เหี้ยไหนควายเหี้ยตัวไอ้เหี้ยเก่าวะไอ้เหี้ย ควายที่มาแกงให้ไหนขยายไอ้เหี้ย
ฟังกูออกออกให้หมดออกให้หมดได้ได้ประเทศออก ออกให้หมดได้ประเทศออกให้หมดออกออก
เฮ้ยเฮ้ย
ใครยืนนิ่งเหี้ยอะไร
สติหน่อยสติหน่อย
อะไร
สติหน่อยตำรวจเข้าแล้ว
เฮ้ยมึงมึงโอ้โหมึงก็รู้อยู่นะว่าตำรวจจะเข้าอยู่แล้วมึงก็ดูหน่อย
มันเหม่อคนนึงอะใครเหม่อวะ
มีอะไรมาขอห้าศูนย์อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
มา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 แล้วมันเห็นมา
แดกเว้ยเสิร์ฟไข่ให้มันแดกเว้ย
เก่งแค่ไหนแพรรี่นะเว้ย
มันมันมันแค่กระดูกอ่อนเว้ยมันแค่กระดูกอ่อน
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทฟังฟังมา
อย่าให้มันกลืนนะอย่าให้มันกลืนนะ
ไม่ได้หลังรออะไรชนได้ชนเลยชนได้ชนเลยชนได้ชนเลย
แค่กลางนะเฮ้ยฟังกูแค่กลางเอาแค่กลางเอาแค่กลาง
ใครใครแยกเลนอ่ะใครแยกเลนอ่ะมึงเข้ามานี่ดิ
เข้ากลางเลยเข้ากลางเลยเข้ากลางเลยเข้ากลาง
เลยเดี๋ยวกูอยู่บ้านมันกูอยู่บ้านมันคนเลยคนเลยกูอยู่บ้านมันมึงก็แค่ต้องการนะได้แค่ต้องการได้แค่ต้องการได้แค่ต้องการช่วยหน่อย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 
ไอ้เหี้ยทำไมกูดึงศพไม่ขึ้นวะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเดียวเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยดึงศพไปกลางหน่อยเพื่อนหน่อยดึงศพไปกลาง
เอ้ยมึงวางมาเลยกูอันนี้ถูกไหม
โอเคโอเค
มันหายในวอลไปห้าคนเอาเว้ยเอ้ย
ฮัลโหลมึงหาเพื่อนมึงหาเพื่อนเยอะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนอีกกับเพื่อนอีกกับเพื่อนอีกกับเพื่อนอีกตามพี่เบียร์พี่เบียร์กลางเอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้ง
ฮัลโหลฮัลโหล
เล็กกลางเล็กกลางเล็กกลางค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
เพื่อนหายนะ
เออลีอยู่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 กลับไปเล่นบ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับไปกลางศพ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 บ้านกลับไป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 บ้านฟังเดี๋ยวกูกลับไปบ้าน
บ้านนี่ก่อนบ้านเดี๋ยว
มันทะลุมามันทะลุมา
มาหน้าขวามาหน้าขวามาหน้าขวา
กลับบ้านให้หมดกลับบ้านเล่นบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดกูพูดแล้วนะกูสั่งแล้วนะกูสั่งแล้วนะ
ใครยังไม่มา
กูสั่งแล้วนะกูสั่งแล้วนะ
เล่นใครยังไปแยกเล่นใครยังไปแยกแยกเล่น
กูสั่งแล้วนะกูสั่งแล้วนะ
ทะลุมาเยอะเลยฮัลโหล
กูบอกให้กลับให้หมดเออไม่ยากไม่ยากน้องไม่ยาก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 
เฮ้ยแปลศพมาหน่อยแปลศพมาหน่อยแปลศพมาหน่อยกางเกงขาสั้นใครวะกางเกงขาสั้นมาแปลแปลศพหน่อยดิ
ฮัลโหลมันเหลือน้อยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดดิ
มันก็มีมีดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้โง่ไอ้สัส
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดยัง
ไอ้สัส
เฮ้ยกูตายเหี้ย
เดียวเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อนนี้
ไอ้บ้าแม่งบอกเปลี่ยนมีดอะแม่งมีแต่มีดกันอยู่แล้วอะคนเล่นไม้ก็เล่นไม้แล้ว
เอาศพมันไปกักไอ้ไงพี่พี่มามามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้บอกเพื่อนมาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่ต้องกระตากชนะอยู่แล้วชิว
เปลี่ยนมีดดิ
แต่ว่าไอ้
ด่าด่าด่ามัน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 
ข้อหารับปามแต่มันเห็นมึงเอามันดิเอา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 ดิ
อย่างกากเลยเชี่ยเลย
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลกูฝากไปบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าอย่าซ่า
แกงหัวกะโหลกไอ้เหี้ยอย่าวิ่งเลยควายออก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 
พอแล้ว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 
พอพอพอ
มึงฟังกูด้วยคือฟังกูนะคือถ้าสมมติว่าเปิดไฟไปแล้วน่ะแล้วเราเรามันฆ่าเพื่อนได้ดึงศพมาคือมึงต้องวิ่งตามมานะมึงได้แค่กลางไฟเดี๋ยวเดี๋ยวหลังบ้านแม่กูเคลียร์โอเคป่ะ
จบ
คือมึงได้แค่กลางไฟเลยไม่ต้องวิ่งตามมานะเดี๋ยวตาย
เอาง่ายเลยเว้ยแค่กลางไฟมึงอยู่แล้วมึงแข่งอะเพื่อนเล่นสบายเว้ยทั้งหลังบ้านทั้งแบบทั้งคนอยู่กลางอะ มึงเอาแค่ตรงกลางให้แข่งอะ
จังชนไปไปเลยไปเลยวิ่งชนเอามาเลย วิ่งชนเอามาเลย ตรงกลางพอตรงกลางพอนะไอ้ที่กลุ่มหลักอะกลุ่มหลักตรงกลางไปเลย ไปเลยตรงกลางไอ้พอได้พอเสียงนะ
มึงวิ่งทันเพื่อนดิวิ่งทันเพื่อนดิ
เออพอไม่ต้องพูดในวอยพอกดเอ็นพอกดเอ็นเอาเออ เอาเลยวิ่งชนเอาเลยพอบอสปล่อยเลยปะเอาวงใหญ่เลย
มามาชนชน
เอาวงใหญ่เลย
ชนเลยชนชนชนเฮ้ยมึงหาเบอร์สองหนึ่งมึงหาเบอร์สองหนึ่งมึงหาเบอร์สองหนึ่งไปมึงหาเบอร์สองหนึ่งไป
เดี๋ยวไป
มึงหาเบอร์สองหนึ่งดิมึงหาเบอร์สองหนึ่งไปมึงหาเบอร์สองหนึ่งไปดิไปกูตาย
เฮ้ยเฮ้ยเราหายเยอะหายเยอะสิบสองสิบสองนะ สิบสอง ค่าค่าลื้อไม้ต้องลื้อไม้ต้อง สิบสองสิบสองมีปล่อย
และเคลียร์เคลียร์หลังบ้านด้วยนะเคลียร์หลัง
เอาศพมากขวากลาง
ชูเพื่อนนี้เราตาย
ฟังกูนะเอาศพมาขวาขวากลางเอามาฆ่านะโอเคโอเคคนน้อย
ต้องฆ่า
ใจเย็นใจเย็น
สวยสวย
คุยใหญ่ควาย
รับบ้านหน่อยนะเว้ยรับบ้านหน่อย แค่มึงรับบ้าน
มึง
ได้แค่นี้
โอ้ย
คุยอะไร
เขาลมเยอะเขาลมเยอะเขาลมเยอะ
มันอยู่ที่บ้านเราเยอะ
ไม่ปากดีไอ้ควาย ไม่ปากดีแล้วไอ้ควายไอ้ควายไม่มีสมองไอ้ควายไอ้สัตว์
ผมดูหลังบ้านให้หลังบ้าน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 เหยียบหลังบ้านเหยียบหลังบ้านเนี่ย
เสียได้
มึงเยี่ยบอกไม่พูดมึงเยี่ยหรอไอ้เหี้ยกากมึงเยี่ยมึงเยี่ยอะไรไอ้น้องไม่พูดไม่พูดไอ้
กับแม่ไอ้ควายยังเป็ด
มึงก็เป็นไอ้ย้ายศพย้ายศพดิย้ายศพดิคนมึงว่างย้ายศพดิไอ้โรสไอ้โรสมึงอะไรไอ้โรส
ไอ้เชี่ยไอ้เป็ดไอ้ตาย
ไอ้เหี้ยแก๊งมึงอย่างกากเลยคุยไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยดุไปเรียนดิไอ้เหี้ยเปียก
มึงโดนไอ้เหี้ยเปียกเงียบเลยเหี้ยเปียก
เออเจพี
เปียกตายเหี้ยเปียกตายเปียกไม่ไหวเปียกไม่ไหว คุยเปียกตายเปียกไม่ไหว
ที่หลังอย่างอ่อนเลยสัตว์
ฝากไว้ในสัตว์วัฒนาพรวัดเชงไอ้เหี้ย
ฮะ
เปียกไม่ไหว ว่าแล้วกูไปแล้วกูชุบเพื่อนแล้ว เปียกไม่ไหวเปียกไม่ไหว รีเพื่อนดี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 
ลื้อไปลื้อไป
ไอ้เหี้ยเปียกนั้นหลุดมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเปียกนั้นหลุดไอ้เหี้ยเปียกนั้นหลุดมันไปไหนวะน้อง ไอ้เหี้ยเปียกนั้นหลุดไอ้เหี้ยเปียกนั้นหลุดไอ้เหี้ยเปียก
ย้ายศพมาขวาได้นะ ย้ายศพมาขวาได้นะ
อ๋อกูรู้แล้วเป็นอะไรอยากด่าวาสนาตัวโดนไล่จาก เอ็ม ดี นี่เอง เอออย่าอย่าให้เสียเวลานะอย่าให้เสียเวลา
มามามามึงตามเพื่อนให้ทันหน่อย
วิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วชนพร้อมกันเลยวิ่งขึ้นมาแล้วแล้วแล้วชนเลย วิ่งขึ้นมาแล้วชนพร้อมกันเลยชนได้เลยชนได้เลยวิ่งขึ้นมาแล้วชนได้เลย
มึงปล่อยกูนะไม่ต้องห่วงกูนะ
วิ่งขึ้นมาแล้วชนได้เลยนะ
เพื่อนเยอะนะ
เอาแค่ไฟกลางนะไม่ต้องไม่ต้องออกซ้ายไม่ต้องออกขวาเอาตรงกลางเอาตรงกลางชนเลยชนเลยชนเลย
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
ตายดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนตายดึงเพื่อนหน่อย
ตาย
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
เก้าสิบแปดสิบแปดสิบเจ็ด
ไอ้ดึงเพื่อนก่อนดิ
เล่นเล่นตรงกลาง
ดึงเพื่อนดึงไม้ดิดึงไม้
เอาศพไปกักขวาศพไปกักขวาเอ้ยเอาศพไปกักขวา
ไม่ยาก
เพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
ดึงเพื่อน
กูไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเล่นไม้ไอ้เหี้ยอะไรอย่างควาย
ไม้สองคนอยู่หลังบ้านนะ
เพื่อนหน่อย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 มึงมึงมึง เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่น
โอ้ยเหี้ย
ดึงศพเพื่อนดิดึงศพเพื่อนดิน่ะ ไอ้มึงดึงศพพี่เล่นทีดิ
ฟังโกศพกักให้ได้ก่อนขวาหลัง เอ้ยเอาศพมากักซ้ายหลังซ้ายหลังเอาศพมากักซ้ายหลังแล้วแล้วรอทีเดียวเอาศพมากักซ้ายหลังฟังกูไม่ต้องรีบเอาศพมากักซ้ายหลังฟังกูกลับมาเลยไม่ต้องรีบดันไปมั่วกูบอกให้เอาศพมากักซ้ายหลังเลิกเล่นคนเยอะอยู่แล้ว เอามาโกเอาศพมากักซ้ายหลังแล้วเลิกเล่น กูพูดแล้วนะกูพูดไปแล้วนะกูสั่งชัดเจนนะซ้ายหลังกูสั่งชัดเจนนะ กูสั่งชัดเจนแล้วนะซ้ายหลังกูบอกให้เอาศพมากักนะกูสั่งแล้วนะ
เอาศพไปกักซ้ายหลัง
เอาศพมากักเออศพมากักค่อยๆเล่นแล้วรอรับรอรับแค่นั้นเองเอาศพมากักให้เรียบร้อยแค่นั้นพอแล้วมึงก็ค่อยขึ้นไปเล่นทิ้งทิ้งแล้วมึงขึ้นไปเล่นทิ้งเออไปขึ้นไปเล่น
ซ้ายหลังนะเพื่อน
เออขึ้นไปเล่นเอาศพมาทิ้งไว้หน้าศพพอเออขึ้นไปเล่นพอไปค่อยๆขึ้นไปเล่น ถอนควยเลยมึงวะ ถอนควยเลยมึงไว้สัตว์ถอนควยเลยมึงวะ อะไรมึงทำอะไรฮีโร่ไอสัตว์ ฮีโร่วงไฟเหรอ ฮีโร่วงไฟไอสัตว์ เอาเอาดิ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 อะไรมึงมึงชุบอะไรวะเฮ้ยมึงชุบทำไม มึงชุบอะไรมึงชุบเพื่อมึงให้มีเล่นดิอย่ามีเล่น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 
บอกกูกาแพ้กูไอเด็กเหี้ย
เอาดิเอาดิ
พี่มากับกู ซ้ายหลังนะเว้ย
ตาย ไม่ชุบเพื่อนหน่อย ชุบให้ได้ไปได้ไปชุบชุบให้
สวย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 
อย่างกากเลยเด็กเหี้ยควยไอ้เหี้ยขยะฟอร์มฟอร์มด่าพี่กูเป็นควยแล้วป่ะไอ้เด็ก
ควายมึงโคตรฟอร์มด่าไอ้เหี้ยควายมึงรู้ตัวไหนเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยโคตรกากเลย
เออเดี๋ยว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 
พี่กู
เออไอ้
ขึ้นไปมีมีขึ้นไปมี
ไม้ไม้มีก็เยอะกว่าแต่แพ้
แล้วชนะแล้ว
มึงอยู่ตรงไหนยังไม่เคลียร์นะค่อยๆเคลียร์ได้ป่ะลองก่อนลองก่อนลองก่อนมึงฟังกูมึงฟังกูนะมีดแปลเพื่อนมาชุบมีดแปลเพื่อนมาชุบไม้เล่นมีดชุบไม้เล่นเคลียร์ป่ะหลังบ้านมึงไอ้มีมึงอยู่ไว้สามสี่คนนั้นมึงอยู่ไว้
อยู่ให้กูอยู่ให้
ชุบชุบค่อยๆชุบแค่นั้นทำไรน้อง
เราเราแลกบ้านได้ป่ะเขา
แลกไม่ได้ไม่ให้แลกไม่ให้แลกหนู
พี่หนูขอ
ไม่ให้แลกหรอกสวยน้อง
ตามขึ้นไปบ้านเราหน่อย
เดี๋ยวมึงเล่นเลยเดี๋ยวมึงเล่นเลย
เปลี่ยนมีดดับเบิลเปลี่ยนมีดดับเบิลเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดฟังกูเปลี่ยนเปลี่ยนมีดระยะเปลี่ยนมีดระยะดิอีเจ็ดอีสัตว์ไปดิอีเจ็ด
ใส่ในเพจไอ้สัตว์
โทษน้องเดี๋ยวโทษ พลาดพี่พลาดไป
ผมปั๊มแล้วพี่มันกำลังขึ้น
ออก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 พอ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 
พอแล้ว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 เฮ้ยกูบอกพอแล้วมึงฟังดิวะ
มามามาเอ้ยโหล กุ๊ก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 มามารวมเข้ามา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 
มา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 
เอ้ยดีๆนะดีๆ
อย่ามือ
อย่ามืออย่ามืออย่ามือ
โยโหลโหลโหลครับ
เฮ้ยนี่ใครมือคนนึงมามามา
เอ้ยพี่เปียก
ไม่มือเหรอ
ไอ้กูอยู่กูอยู่กูอยู่
กลางไฟนะกลางไฟดึงศพแค่นั้นพอสั่งตรงไหนก็เล่นตรงนั้นแค่นั้นพอไปมึงวิ่งชนได้เลยขึ้นไปเลยรวมกันเลยไอ้พอสพอสสั่งนำเลยไอ้พอสพอสสั่งนำพอสไป
ได้ครับ
ไปไปดิฮัลโหลกลางไฟไป
ไฟนะ
กลาง
กลางแค่กลางไฟนะ
ชนกลางเลย
กลางไฟ
เออไปไปไป
ไม่ไม่ทะลุ
ไปตรงกลาง
คือไม่ไม่ต้องทะลุมาไม่ต้องทะลุมานะ
ไปเล่นตรงกลางชนเลยชนเลยเล่นแค่ตรงกลาง
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายมึงอะตายไอ้เหี้ยกลางกลางมัวไกลเยอะมัวไกลเยอะกูเลืออยู่กูเลืออยู่
สวยพอส
กูเลืออยู่
เรือไปพอ
เอาเพื่อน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 เอาเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีก
โอ้ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะอย่างกากเลย โอ้โหใครเนี่ยเบลตาโอ้โหอะไรอ่ะ
มามาเล่นมาเล่นบ้านเราเอ้ยมาเล่นบ้านมันมาเล่นบ้านมันหน่อย
อะไรวะไอ้เหี้ยโดนลื้อหมดเลย
เอาศพมา
อย่าตายเพราะ damage นะขอร้อง
อย่าไม่ดีอย่ากลับบ้านมัน
บ้านมันกลับบ้านมันมาเล่นบ้านมันมาเล่นบ้านมันมาเล่นบ้านมันดิมาเล่นบ้าน
เอาเพื่อนก่อนดันไปเอาเพื่อนดิดันไปเอาเพื่อนดิดันไปเอาเพื่อนดันเอาเพื่อน
ก็อย่าเพิ่งดันฆ่าก่อนได้ป่ะ
อย่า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 เอาศพไปกักซ้ายบนฟังกูนะเอาศพไปกักซ้ายบน
ซ้ายบนซ้ายบนศพกัก
ค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบเล่นได้ป่ะไม่ต้องรีบเล่น
อย่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นนะกูพูดแล้วนะเอาศพไปกักเอาศพไปกักซ้ายบนฟังกูไปรวมซ้ายบนไปรวมซ้ายบนกูพูดแล้วนะ ไปรวมซ้ายบนตอนนี้ ไปรวมไปเอาศพไปเอาเอาไปเอาไปซ้ายบนกูพูดแล้วนะกูสั่งแล้วนะกูสั่งแล้วนะซ้ายบนไม่ต้องเล่นเฮ้ยตัวเดียวมันจะแยกเล่นทำคุยอะไรกูบอกว่าซ้ายบนได้ยินเปล่าเอาศพไปกองก่อนกูบอกให้ไปรวม
เอาศพมารวมกัน
เออไอ้เหี้ยฟังก่อนดิเล่นแยกไหมเออก็บอกกลับมารวมซ้ายบนจบ
ขวากลับมาได้ปะขวากลับมาได้
เออบอกให้กลับมามึงมึงอย่ารีบเล่นแล้วมึงก็เล่นหน้าศพมึงเล่นหน้าศพแค่นั้นพอจบ ไม่ยาก เออมึงค่อยๆกลับมึงไอ้พวกมีดอ่ะมึงจะมึงจะวิ่งไปทำคุยอะไรคนเดียวกูถามมึงวิ่งไปเพื่อ แล้วรอรอเล่นหน้าศพ
เล่นหน้าศพเล่นหน้าศพ
เออ
มันดันมามันดันมา
มึงรับเลยมึงชนเลยมึงรับมึงชนเลยมึงชนมึงชนขึ้นไปชนเลยมึงขึ้นไปชนเลยมึงขึ้นไปชนไป เออไป
เก้าวอสิบเก้าไหว
ซ้ายซ้ายหลังตรงนั้น
อ้อมมานะอ้อมมา
เฮ้ยโอ้
ไม่ต้องไปเล่นเยอะไม่ต้องไปเล่นเยอะสองสามตัว
โทษตายปะ
อยู่เลย
เออตัวเอ๋อตัวเอ๋อ
กากสุดละ
ทำครัวอะไรมึงทำครัวอะไร
ควยทำที่อะไรที่กระจอกสัตว์แกมึงแพ้อะไรที่ขยายสัตว์กระจอกชิบหายเลยเฮีย
กากตามกันเนี่ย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 
ชุบกันด้วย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 
เสียงดังครัวอะไรสัตว์เสียงดังครัวอะไร
ชุบกันด้วยชุบกันด้วย
กากไอ้เหี้ยขึ้นแก๊งแก๊งแรก
ปล่อยไม้เล่นปล่อยไม้เล่นดิ
มาไหมมึงมาไหมมึงมาไหมมึงตอบดิมึงตอบดิมาไหมมึงมาไหม
เอาดิ
มาไหมมึงมาไหมมึงตอบดิ
ให้หมดเลย
มันทำเหี้ยอะไรมันทำเหี้ยอะไรมันทำเหี้ยอะไรพูดดิควายพูดดิเหี้ยไอ้สัตว์พูดดิไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แบบนี้ก็แพ้หรือเปล่าเสี่ยวเหี้ยลงได้เหี้ยลงได้
พอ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 
ไปออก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 
ไอ้เหี้ยไม่ได้ด่าเลยข่วยเอ้ย
ออกออกทุกคนออกออก
เพื่อนเอ้ยคือคือไม่มีใครมาชุบเพื่อนเลยตรงเนี้ยสองคนอ่ะ
รอรอรอ
ตายผมไม้ได้มาชุบ
ให้ให้กลับ
เขาบอกว่าให้กลับ
มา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 เต็มที่นะมะ
มามา
มามาอย่าเมื่ออย่าเมื่ออย่าเมื่อเต็มที่เต็มที่มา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 
เดี๋ยวไม่ต้องแยกเลยได้ปะมึงอยู่ไฟกลางเลย
มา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 
ไปนะ
ไม่ต้องแยกแล้วไม่ต้องแยก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไม่
นี่แยกไปทำไมมันช่วยอะไรเหรอ
แล้วถ้าเกิดเสียงกูหรือเสียงเปียกหรือเสียงใครที่ว่าคอไฟหายอ่ะมึงคอต่อกันได้เลย
เฮ้ยมาตรงกลางชนเลยมามา
มึงมึงสามารถพูดได้ทุกคนเลยมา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 ตรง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 
ตัวโง่เลยตัวโง่เลยตัวโง่เลยตัวโง่
เพื่อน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 
กลางไหนกลางไหนกลางไหนกลางหลัง
กลาง
กลางหลังกลางหลังกลางหลังกลางกลางตรงบ้านเรากลางตรงบ้านเราเอาเพื่อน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 เพื่อนหายเพื่อนหายสิบคนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอ็มช่วยเพื่อนเพื่อน
ไปเลยไวไวเลย
เพื่อนเอาเพื่อนตรงกลางหน่อยเพื่อนตรงกลางหน่อยเพื่อนตรงกลางหน่อย
เป็นตรงตาจะเยอะ โหไม่ต้องใจเยอะนะโหบอกก่อนนะ
มันลืมไปนะ
ปล่อยเพื่อนนอนนานเฮ้ย
จะปล่อยเพื่อนนอนนาน อ่ะศพก่อนไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกล
เฮียอะไร
ยังศพมา
ตายดิควายโง่
อวยอะไรสัตว์
เพื่อนด้วยดิเพื่อนด้วย ขี่ละขี่ละมึงรีเอาเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนเอาเพื่อน
กลับ
เหยียบศพ
มาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพ
แต่ศพให้หน่อย
ศพเร็วๆกลับไปเล่นด้วยกันเอาเอาหนาหนาใครทะลุไประวังระวังตาย
กลับมาเหยียบศพเฮ้ย เจ็ดมึงดูดิวอสิบเจ็ดมึงไม่ต้องกลัวแล้ววอสิบเจ็ด
คุยอะไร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 ควายคุยอะไรก๊อปเฮียก๊อปเฮียอะไรเฮียปุ๊บไอ้สัตว์ เหมือนตัวมือก๊อปถ่ายควายเฮียขยะไอ้สัตว์
ไอ้มึงไปบอกไปดิ
เลียใครมาเลียใครมาไอ้เหี้ยเลียใครมา
เลียเลียเลียคุยอะไรอ่ะเลียคุยอะไรอ่ะ
คุยอะควาย
ไอ้สัตว์เลียแก๊งแก๊งก๊อฟ
ฮัลโหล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 อันนี้น้องกูคุยอะไรมึงคุยอะไรมึงคุยอะไรมึงอันนี้น้องกู อะไร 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 ไอ้สัตว์อะไร อะไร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 ของมึงก๊อฟอะไรมึง
คนมันดูเป็นคน
อะไรไอ้สัตว์
เขาแก๊งมึงนะไอ้เหี้ยเขาหมดประโยชน์เขาก็โยนมันเนี่ยไอ้ควาย
อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
นี่อีนี่ก็ฟรีไปกันตี
แพ้นะกูบอกก่อนถ้าไม่กลับไปเหยียบศพตอนนี้แพ้นะ
กลับไปดิกลับไปดิกลับไปดิ
แพ้นะแพ้
ไปกลับไปหลังบ้านนี้กลับมาลงหลังบ้านนี้กลับมากลับมากลับมาหลังบ้านนี้เร็วเร็วกลับมา
เหยียบศพหน่อยเหยียบศพหน่อย
กลับมาหลังบ้านหน่อย
คุยกันคุยกันคุยกันกูขอขอขอ
โทษหน่อย
ไปเลยไปไปเอาศพไปบ้านมาเลยไปเลยไปเลย
แก๊งมึงขยะ
กลับไปบ้าน
เดี๋ยวชุบแล้วปิดจะชุบแล้วปิดจะชุบ
อย่าเพิ่งเพื่อนตายสองเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหน่อยเลย
ปิดเป็นเปล่าปิดเป็นเปล่า
เฮียแล้วปิดแล้วเป็นไฟควายแล้วเป็นไฟควายเฮียอย่างฮาเลย
ชุบเพื่อนมาดิชุบเพื่อนมาดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เพื่อนเฮียมึงแพ้อะไร
เฮ้ยมา
โง่ไอ้ควาย
สวยพี่ตา ชุบดิชุบลง
เหี้ยโคตรเสี่ยวเลยสัตว์
เสียงดังควายอะไรมึงวะมึงบัมมึงบัมอะไร
อะไร
ด่าหน่อยด่าหน่อยด่าหน่อยบ้างด่าหน่อยบ้างด่าหน่อยบ้างด่าหน่อยได้บ้าง
โง่ไอ้
ด่าหน่อยได้บ้างยี่ควาย เอ้กระจอกด่าหน่อยได้บ้างด่าหน่อยได้บ้างเฮียจอกด่าหน่อยได้บ้าง ยี่เสี่ยวด่าหน่อยเลยเฮีย ควายสัตว์ควายควายขยายสัตว์ควายควายตัวควายเด็กเฮียเฮียไอ้ควายเฮียมา
คุยดำกระจอกกระจอกเงี้ยต้องใส่ในควาย
กระจอกกระจอกมาก
กระจอก
มาก
ดิโง่
โง่เนี่ยเฮียขยายกู
เดี๋ยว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 
ยืนแรงกันได้
ใส่สูทถ่ายรูปเหรอมึง
ไอสัตว์โลโก้ก็เค
เอาอะไรมามั่นใจวะมึงเอาอะไรมามั่นใจเลยพวกกูวะ เอาอะไรมามั่นใจพวกกูวะ
โอ้ยตายกันเลย
อย่างโง่เลยเฮีย วาสนาใต้ตีนพวกกู
ไปไปไป
สวยสวยสวยสกอร์ไม่ขีดด้วย